สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอีกแล้วตูน คุณนายตูนแอนอีตูน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนติดตามชมกันได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง วันนี้เราพาไป ตลาดบ้านเพ ตอนนี้เราขับรถจากตัวเมืองระยองนะคะ เพื่อที่จะไปสี่แยกตะพง เราจะไปเที่ยวตลาดบ้านเพกันค่ะ วันที่ตูนเดินทางนะคะ เป็นวันหยุดยาว หยุดติดต่อกันหลายวันก็รถจะเยอะหน่อยช่วงนี้ ก็ถ้าใครไปไหนมาไหนเวลาวันหยุดเราก็ระวังกันหน่อยนะคะ ขับรถให้ปลอดภัย ตลาดบ้านเพเป็นตลาดหนึ่งที่คนมาเยอะมาก แล้วก็มีทั้งตลาดสดมีของปิ้งย่าง อันนี้ตูนเดินจากหน้าตลาดมาถึงตลาดสดแล้วเราก็วนกลับที่จะย้อนขึ้นไปหน้าตลาดนะคะ เดี๋ยวเราแวะมาดูกันที่ตลาดสดก่อนว่า เขามีอะไรขายกันบ้าง วันนี้คนเยอะจริงๆค่ะ ถ้าใครมาช่วงวันหยุดยาว ช่วงอะไรนี่รถเยอะคนเยอะแล้วก็ที่จอดค่อนข้างที่จะจอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นทางวันเวย์ให้รถเดินทางเส้นเดียวนี่อาหารทะเลของสดมีให้เลือกเยอะมากมาย ราคาโอเคค่ะ ไม่แพง ไม่จัดว่าแพงเลยราคาเราจับต้องได้ มีกุ้งปลาหมึกปูตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ นี่วันนี้คนเยอะมาก ดูได้เลยค่ะ วันนี้คนจะเยอะหน่อย เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้ตลาดสดเราก็จะเดินดู กุ้งหมึก ทุกอย่างมีเตรียมพร้อมให้เราเลือกซื้อได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเลือกซื้อร้านไหนราคาเท่ากันหมดไม่มีความแตกต่างค่ะ นอกจากอาหารสดอาหารทะเลแล้ว ตูนก็จะเห็นว่าข้างๆเขาจะมีพวกปลาหมึกย่าง มันเผาแล้วก็ขนมต่างๆตรงตลาดนะคะ แล้วสองข้างทางเนี่ยค่ะ จะมีร้านขายของฝาก ทุกร้านลองเข้าไปดูได้เลยค่ะ มีขายปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งกะปิ มีหมดค่ะ แล้วก็บรรยากาศข้างๆก็สองข้างทางนี่ถือว่าดีเลยค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้ที่เขาจัดอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ตูนเดินไปกาเลยตลาดสดนิดนึง ตูนไปสะดุดตาที่ร้านกาแฟบ้านอิ่มอุ่น ร้านนี้ขอแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครได้ไปตลาดเพ ตูนให้ไปลองกาแฟที่ร้านบ้านอิ่มอุ่นได้เลยค่ะ เมนูกาแฟพี่เขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วบรรยากาศในร้านเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เราเข้ามาดูบรรยากาศในร้านรวมๆของร้านพี่เขานะคะ บรรยากาศดีก็เพื่อนๆดูบรรยากาศได้เลยค่ะ ตูนก็ได้นั่งพูดคุยกับพี่เจ้าของร้าน พี่เจ้าของร้านเป็นกันเองมากๆค่ะ คือแบบฟีลแบบเข้าไปแล้วอบอุ่น จริงๆอย่างที่ป้ายเลยค่ะ บ้านอิ่มอุ่นตลาดบ้านเพค่ะ เข้าไปเลยค่ะ ร้านกาแฟนี้แนะนำเลยค่ะ เราดูบรรยากาศในร้านของร้านพี่เขาแล้วตูนได้สั่งเมนูมากินหนึ่งเมนู ส่วนตูนนั้นกินลาเต้ พอตูนกินแล้วตูนรู้สึกว่า โอเคได้ คือรสชาติมันใช่ ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็อีกเมนูของตากล้องเขาจะสั่งเป็น มะพร้าวนมสดใส่เฉาก๊วย ตูนกินลาเต้แล้วว่าโอเคแล้วนะ พอตูนมาเจอมะพร้าวปั่นนมสดใส่เฉาก๊วยนี่แบบถึงกับว้าวอ่ะ ว้าวเลย ขอ แบบ อากาศร้อนๆมากินแล้วแบบมันสดชื่นเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ มะพร้าวปั่นนมสดใส่เฉาก๊วย ดีมาก ว้าวจริงๆ รสชาติกลางไม่หวาน อร่อยอะค่ะ แนะนำเลยค่ะ ร้านกาแฟ บ้านอิ่มอุ่น แล้วก็นั่งคุยกับพี่เขาไปเรื่อยจนพี่เขาแนะนำให้ไป ที่สวนสน วันนั้นมีงานแข่ง บอร์ด เราก็ ออกจากร้านพี่เขาแล้วก็เดินไปหน้าตลาดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปสวนสนกันต่อเลยค่ะ ค่ะเราก็ออกจากตลาดบ้านเพไปที่สวนสน อันนี้ตูนขี่เลยขึ้นไป บนสุดไปแล้วนะคะ แล้วอันนี้จะย้อนกลับสวนสนหาดไปย้อนกลับไปทางเพนะคะ ตูนให้ดูบรรยากาศวัน หยุดนะคะ ดูรถเยอะมาก ทั้งสองข้างทางนี่คือรถเยอะมากค่ะ แล้วก็ร้านขายของเยอะจริงๆค่ะ บรรยากาศสองข้างทางเลยดูเลยค่ะนี่เยอะจริงๆค่ะ วันนี้วันหยุดยาวนะคะ ที่ตูนถ่ายอยู่แล้วก็ตูนไปสะดุดร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง เป็นร้านที่มีต้นไม้ฟอร์มต้นไม้สวยมาก ตูนชอบตูนก็เลยเข้าไปถ่ายต้นไม้ต้นนี้สวย แต่ว่าไม่ได้เข้าไปที่ร้านเขานะคะ เพราะว่าตูนชอบต้นไม้ต้นนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปก็แนะนำหรือรีวิวบอกมาบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง ตูนถ่ายแค่บรรยากาศข้างนอกเนาะ เพราะว่าตูนชอบต้นไม้ เห็นต้นไม้แล้วชอบมาก พอถ่ายต้นไม้ได้สักพักหนึ่งเราก็ จะเดินทางไปต่อ เราจะ ไปที่หาด ย้อนกลับไปที่หาดแม่รำพึงค่ะ อันนี้ต้นไม้สวยจริงๆ นี่ร้านกาแฟชื่อตามนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองเข้าไปดู แล้วทางหลังเขาจะเป็นเหมือนเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักเงี้ยค่ะ ภายในก็เป็นอย่างนี้ตัวตูนไม่ได้เข้าไปค่ะ แล้วก็นี่ที่สวนสนที่เขาแข่งบอร์ด ตูนก็ได้หยุดถ่ายแป๊บนึงเนาะ เพราะว่าเวลามันเริ่มเย็นแล้ว เราก็พอถ่ายเสร็จเราก็เลย ขับรถกลับดีกว่าอะไรเงี้ย ก็มานั่งชิลๆที่หาดแม่รำพึง อันนี้บรรยากาศดีมากหาดแม่รำพึง วันนี้ตูนขอจบคลิปไว้ที่หาดแม่รำพึงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ คลิปหน้าต่อไปตูนจะพาไปไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ